โอ้พี่ครับมีรถมานำเสนออะไรบ้างเนี่ยพี่
เอ้า เฮงอุ้ย
ครับพี่
นะลูกค้าเนี่ยกำลังขอคลิปคันนี้เลยพี่ก็เลยเช็ครถอยู่นะครับ
โอ้อันนี้รุ่นอะไรครับเนี่ยพี่
คันนี้เป็น Ninja สามร้อยครับผมสีแดง
รถปีรถปีอะไรครับเนี่ยพี่
รถคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบห้า นะครับผมก็คันนี้เดี๋ยวผมบอกรายละเอียดนิดนึงก็จะมีชิวหน้าแต่งแล้วก็
โอ้ใส่สโมกสูงๆเลยนะ
ใช่มีท่อแต่งลั่นๆนะครับเป็นทรง SC นะครับสำหรับคันนี้นะฮะเงินสดอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมแล้วก็ใช้เงินออกรถแค่ สองหมื่นสองพัน แต่มันผ่อน สองพันสามร้อย เองนะ
เฮ้ยสองพันสาม
ใช่สามสิบหกงวดหมดสามปี
สามสิบสามปี
ใช่ สองพันสามร้อย สามปีสำหรับคันนี้เดินทางมาที่ สองหมื่นเก้าพัน กว่ากิโลเท่านั้นนะฮะ
ปีสิบห้าสองหมื่นเก้า
ใช่ครับ ไม่ได้เยอะนะฮะสวงสวิตอะไรทุกอย่างแบบองค์ประกอบมันอยู่ครบ
แรงเครื่องก็ใส่แล้วนี่พี่
ชัวร์
สวยๆเลย
เอาฟังเสียงอันนี้นึง นะครับอันนี้จะเสียงลั่นนิดนึง ตายท่อ SC อยู่แล้วนะครับผมสำหรับคันนี้ก็ยางหลังใหม่ด้วยนะครับยางหน้าใหม่ด้วยยางหลังใหม่ด้วยนะครับโอเคประมาณนี้ใครที่สนใจนะครับติดต่อผมได้ช่องทางขอนแก่นซุปเปอร์ไบค์สำนักงานใหญ่เป็นเพจร้านนะครับแล้วก็โทรหาผมสายตรงได้ ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด สอง สอง หก สาม เจ็ด หก นะฮะมีอีกเรื่องหนึ่งอยากจะฝากไว้หน่อยเรื่องมิจฉาชีพนะคือโอนบัญชีร้านเท่านั้นนะครับถ้าเป็นบัญชีร้านขอนแก่นซุปเปอร์ไบค์ผมรับเคลมทุกกรณีนะครับแต่ถ้าเป็นบัญชีบุคคลแอบอ้างนะครับก็คือไม่รู้ด้วยนะฮะโอเคประมาณนี้ยังไงก็ฝากนินจาสามร้อยสักคันแดงๆสวยๆฉ่ำๆแบบนี้ขอบคุณมากครับ